อามี ไปเร็ว ไหนเดินไปหา ทำไมอ่ะ ไม่เอาเหรอโอ้ยน่ากลัวมากเลย ไม่ใช่เข้าไป
เจโดนกินแน่
เดี๋ยวโดนกินแล้วจะไปสู้กับผีไหม ลุยเลยป่ะ กลัวเปล่า เดี๋ยวคอยดูนะชายจะทำไงนะเจอผีแล้วชาย สู้เลยเหรอทำไง ทำไงอุ้ยอย่างนี้เหรอเดี๋ยวคอยดูนะว่า ชายนี่ไปเจอผีแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราคอยดู ชายทำไงเจอผีทำไง อย่างนี้เหรอหลอกผีกลับเลยป่ะ
กินผีเข้าไป
โอ้โหขี้โม กินยังไง อ่ำนี่เหรอโอเคเดี๋ยวคอยดู มันน่ากลัวมากเลยนะบ้าบอกแล้วนะ กลัวเปล่า ถ้าชายกลัวทำหน้าไง <laughs> ถุงมืออ่ะ นี่ดู เตรียมตัวแน่ อุ้ย <laughs> เอาแล้วเอาแล้วจะสู้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหย อุ้ย อุ้ย อ้าว อ้าวชายอ่ะ <laughs> เอ้ย ไหนเมื่อกี้บอกว่าอะไร
กินผีเข้าไป
กินผีเข้าไป
อันนี้ มาเร็ว ไหนกินผีไหมมีไหมมียัง เฮ้ยผีต้นไม้ดูดิชายไปถ่ายรูปกับผีต้นไม้เร็ว น่านี่ นี่เดินไปเดินถ่าย นี่ผีต้นไม้ถ่ายนี่ปายืนเลยยืนตรงนี้ถ่ายหนึ่งสองสาม กลัวเปล่า กลัว เมื่อกี้กลัวไหม เออ <laughs> เอาแล้วของจริงแล้วเมื่อกี้แค่ต้นไม้ โอ้ย มาเลยเดินไปเลยเร็ว ไม่ไหวแล้ว ทำหน้า <laughs> กินผีไหมจะตกลงจะกินไหม กินหรือไม่กิน
กินผีเข้าไป
ไหนเดินไปหา ทำไมอ่ะ ไม่เอาเหรอโอ้ยเจ้เขาเดินมาแล้ว เงยหน้างุน ไปเดินไปต่อเร็วไปดูต่อ นกโดนกิน เป็นไงกลัวไหม นี่เชิญผู้กล้า เฮ้ยโอ้โหน่ากลัวมากเลย เจ๊เข้าไป
เจโดนกินแน่
เจ๊โดนกินแล้ว
เร็วไม่งั้นเจโดนกินคนเดียวนะ
เจ๊ไปช่วยเจ๊เร็ว
ใครจะไปช่วยเจเนี่ย
เดินไปเร็ว
อ้าว
เดินไปช่วยเจ๊เร็ว
เจโดนกินคนเดียวแน่เลย
มาเร็ว เดินไปช่วยเจ๊เร็ว เดินไปช่วยเร็ว อ้าวไม่กลัวแล้วเจ๊เขาไม่กลัว นี่มันไม่มีอะไรเป็นหุ่น เฮ้ยดูดิ
โดนสาบ
1 2 3อ๋อฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยมันงับแล้วมันงับแล้วงับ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 แล้ว
เป็นไงอุโมงค์
แต่ชายตอนก่อนมาชายบอกว่าจะกินอะไร
ไปกินผีเท้าไฟ
ดูต้นไม้กินนะผิด เออเหรอ โอ้ยเก่งเลย
เที่ยวอีกไหมมาอีกไหม
เดี๋ยวไปลุยเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ย เย่ยังเย่รอดแล้ว เย
มี่ข่าวร้ายก็คือเราต้องกลับทางเดิม
ไปต้องกลับทางเดิม ไปลุย ไปเดินเร็วเดินกลับทางเดิมเร็ว มา อ้าว
วิ่งแป๊บเดียววิ่งแป๊บเดียววิ่งแป๊บเดียว
มาเร็ว เอาเฮ้ยมาแล้วไปแล้ว เกี่ยวโดนกินต้นไม้แล้วเฮ้ย โดนแล้วหน้าบึ้งเลย เอาแล้ว เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมา
จะออกแล้วทีเนี้ยเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วไป ไปวิ่งไปเลย เริ่มเก่งไป
เฮ้ยจะรอดแล้วเร็ววิ่ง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 เร็ว วิ่งหนีเร็ว รอดยัง รอดแล้วเย่ออกมาแล้วเย่ <laughs> กลัวไหมตกลง
กลัวไหมเอาคุยก่อนกลัวไหม
กลัว คือไม่กลัว
ไม่กลัวก็กลับไป
ลงกลัวหรือไม่กลัว
กลัวไหมสรุปกลัวหรือไม่กลัวคุยกับป๊าป๊านี้ตกลงกลัวหรือไม่กลัว
กลัว <laughs> แล้วเชอ
กลัว
เชอสายบวกเลย
ไม่กลัวเลยเหรอ เก่งจังเลยแต่
bye bye ก่อน bye bye
บาย
bye bye ผีอ่ะ เฮ้ยมาข้างหลังแล้ว มาแล้วเฮ้ยมาแล้วไปดีกว่า ไปดีกว่า
ไปกินผีเท้าไฟ